สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะขอมารีวิว 2 ตัวนะคะ ครีมของ SkinMTX นะคะ แล้วนี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือ TeloZyme แล้วก็ตัวนี้คือวิตามินซีนะคะ Potent C แหม่มใช้ทั้ง 2 ตัวเลย ตัวนี้ก็คือ ทาเช้าเย็น แล้วก็ตัวนี้ทาเฉพาะตอนกลางคืน ตัวนี้ค่ะมันจะเป็นเซรั่มครั้งแรกที่ใช้ไปเลยอะ รู้สึกว่ามันซึมเร็ว แล้วก็เนื้อเซรั่มเราทาไปอ่ะตื่นเช้ามาล้างหน้า จับหน้าตัวเองคือหน้าตัวเองจะแบบว่าฟูนุ่มเด้งอ่ะรู้สึกว่าทุกครั้งที่ล้างหน้าเนี่ยจะมีความสุขมากและอยากจะจับหน้าตัวเองอยู่ตลอดตลอด ส่วนวิตามินซีเนี่ยก็ช่วยเรื่องหน้าสว่างใสนะคะ ส่วนตัวนี้ช่วยเรื่อง Youth Activator ก็คือว่าให้ยังดูอ่อนเยาว์วัยเยาว์อยู่ตลอดนะคะ ใช้2ตัวนี้แล้วหน้าไม่มันนะสองที่มันใช้นะคะ แล้วก็ มันไม่เหนียว พอเราใช้ไปแล้วเราไม่รู้สึกถึงความมันและความเหนียวแล้วรู้ได้ว่ามันซึมซับเร็วซึมเร็วอะเข้าไปเลยเข้า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ตอนนี้จำหน่ายที่ประเทศไทยแล้วนี่มันไม่โฟกัส เดี๋ยวก่อน อยากจะแนะนำนี่ SkinMTX จริงๆอ่ะคือใช้มาเนี่ยเป็นขวดที่ 4 แล้วมั้ง 1 ขวดเนี่ยตัวแหม่มเองอ่ะใช้ได้ประมาณ 3 เดือนครึ่ง 4 เดือนประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ทั้งคู่นะแหม่มใช้พร้อมกันทั้งคู่ แล้วก็เวลาไปไหนนะทุกคนจะบอกว่าจะทักว่าโอเคเฮ้ยดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหน้าใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่แนะนำดีมากใช้แล้วต้องใช้ตลอดหยุดไม่ได้ counter brand สู้ไม่ได้ต้อง SkinMTX ค่ะ